สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มานำเสนอ เรื่องราวในกรณีที่ เรา วางสินค้าไว้ใน Shopee แล้วนะฮะ แล้วมีคน สั่งซื้อนะครับนะ แต่ว่าบังเอิญเราไม่มี เครื่องพิมพ์หรือเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ เวลาเราจะไปส่ง สินค้าให้ลูกค้านะครับ ผ่านบริษัทขนส่ง เราจะต้องทำอย่างไรนะฮะ วันนี้จะยกตัวอย่างในกรณีของส่ง ศูนย์เคอรี่ใกล้บ้านนะครับ ลองติดตามดูนะครับ ขั้นตอนถัดมาครับเราจะการเตรียมสินค้าที่ ลูกค้าต้องการบรรจุให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ ไปส่งจากจุดศูนย์ รับพัสดุของเคอรี่ที่ใกล้ที่สุด อย่างของผมนี่ใกล้สุดก็ห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะ ก็ต้องทำใจเพราะอยู่ในป่านะ เมื่อถึงที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่า จะต้องทำอย่างไรถึงจะส่งสินค้าได้สำเร็จ เดี๋ยวพบกันครับ เมื่อเราไปถึง จุดรับสินค้ารับพัสดุของเคอรี่นะครับ เราก็จะ เข้าไปทำการแพ็คแล้วก็บรรจุ หีบห่อพัสดุของเราให้เรียบร้อยนะฮะ เคอรี่เขามีบริการ มีกล่องพัสดุหรือว่าซองพัสดุให้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เตรียมไว้เราก็สามารถใช้บริการได้นะฮะว่า เรายังไม่ต้องเขียนชื่อผู้รับผู้ส่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดเน็ตในโทรศัพท์ของเรานะแล้วก็ เปิดแอป Shopee ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วแต่ก็แตะ ไปที่ตรงคำว่าฉันนะเพื่อที่จะเข้าไปสู่หน้าบัญชีของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะแตะตรงที่ร้านของฉันนะครับ เอาพัสดุส่งให้เจ้าหน้าที่ช่างนะครับ แล้วก็แตะที่ร้านของเรานะ จะเห็นว่าเรามีออเดอร์อยู่หนึ่งออเดอร์นะ แตะที่ตรงออเดอร์เลยนะฮะ เราสักครู่ก็จะเข้าสู่รายละเอียดการสั่งซื้อนะฮะ แต่แต่ตรงที่จัดส่งสินค้านะครับ จะเข้าไปรายละเอียดการจัดส่ง ซึ่งเราจะส่งที่เคอรี่นะฮะ ที่ศูนย์ของเคอรี่นะครับ เราแตะตรงที่ drop off นะครับ แล้วก็ ไปดูศูนย์ใกล้เคียงอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ อันนี้ แล้วก็ดูอันนี้คือศูนย์ที่เราส่งพัสดุวันนี้นะครับ แล้วกลับไปนิดนึงนะครับ จะเห็นว่ามีเครื่องหมายถูกตรงที่คำว่า drop off นะครับ เมื่อยืนเสร็จแล้วก็แตะแตะคำว่ายืนยันนะครับ จะมีข้อความยืนยันโอเคครั้งหนึ่งนะฮะ แตะที่โอเค แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ขึ้นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่เขาสแกนนะครับ เมื่อสแกนเสร็จก็จะมี สลิปมาสองใบใบหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะติดที่หน้าสินค้าก็จะมีชื่อผู้รับผู้ส่งเรียบร้อยนะครับ อีกใบหนึ่งจะเป็นรายละเอียดการส่งของเราก็ส่งให้เรานะครับ เมื่อเรียบร้อยก็ แตะคำว่าตกลงนะครับ ก็เป็นการ เสร็จนะครับ เสร็จสิ้นการส่งสินพัสดุ ในกรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อ ในเว็บไซต์ Shopee แล้วก็เราไม่มีเครื่องพิมพ์ นะครับเราก็แต่มีแอปอยู่เราก็สามารถส่งผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ